สวัสดีค่ะ ทุกท่านจ๋าพี่เล็กจะพามาดูนะคะ ตอนนี้กำลัง จัดเครื่องไหว้เนาะ เครื่องไหว้องค์ปู่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พี่เล็กมาทำคลิปให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะ ให้ภาพบรรยายความสวยงามอลังการ มากๆเลยนะคะ ทุกท่านจ๋าไฟ แสงสีเสียง อันนี้คือคืนวันที่ เก้านะคะเนาะ ถ้าว่างานจะเริ่มพรุ่งนี้นะคะ พี่เล็กมาถ่ายให้ดูนะคะกำลังจัดนะคะ ลุงพลกำลังจัดนะคะ ทุกท่านจ๋ามาดูลุงพลนะคะ ลุงพลน่ารักมากๆเลย ลุงน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกท่านจ๋าเป็นกันเอง เมื่อเช้าก็มาถ่ายรูปกับพี่เล็กนะคะ แล้วลุงก็บอกว่าตามสบายนะครับ มาดูความสวยงามนะคะ ตั้งแต่เล็กมาเล็กยังไม่เห็นลุงหยุดเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กมา ลุงพลยังไม่ได้หยุดทำงานเลยนะคะทำงานตลอดแล้วหน้าลุงใสมาก ดูหน้าลุงใสมาก สวยงามมาก แล้วก็ จะมี เอฟ ซี ชาวต่างชาติก็จะมาแก้บนนะคะ ก็จะมีนางรำนะคะ ก็จะมีนางรำ เก้าท่านเนาะ อันนี้สาวปานนะคะ สาวปาน ก็จะมีนางรำเก้าท่านนะคะ ที่จะมารำ แก้บนนะคะ เอฟ ซี ชาวต่างชาติ สวยงามมากทุกท่าน สวยงามอลังการมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้มามา มายังทันนะคะ งานเริ่มพรุ่งนี้นะคะเนาะกำลังจัดงานนะคะ งานเริ่มที่สิบนะคะ ดูนางรำนะคะ ดูแม่ออฟแม่ออฟ ดูแม่ออฟ แม่ออฟสวยนะคะ แม่ออฟสวยงามมากนางรำน้อยน้องพลอยนะคะ น้องพลอยย่าชี นั่นย่าชีนะคะ แล้วก็ สาวสวย กำลังจัดนะคะ น้องแอน น้องแอน แอนแฟมิลี่ แอนแฟมิลี่ จัด ลุง ไปดูนางรำนางรำนางรำถ่ายรูป
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับประกาศนะครับประกาศนะครับสำหรับ ทีมงานนะครับคณะกรรมการนะครับนักดนตรีนักร้องนะครับที่จะทานอาหาร
ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋าที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ
นะครับในส่วนบูธของอาหารนะครับ
ช่วยกดติดตามกด
คุณนิสารักษานะครับด้านในนะครับ
ไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ
อาหารเสร็จแล้วนะครับ